วิธี ถ้าคน รักที่จะทำจริงๆหลับตาคุณทำเลย นึกเลยนึกในใจท่าอะไรว่าท่าโอบอุ้มมันเป็นแบบไหน เอาเลย ทั้งที่นั่งหลับตา เราก็เจริญสติ เป็นไปทีหลัง แบบในใจ
นะครับ
คุณจะเห็นด้วยตัวเองนั่งขยับอยู่
เดี๋ยวยังคุ้มเข้าไม่ได้เลิกแค่
ค่ะฝาก ขออนุญาตแทรกประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะคะในเวลา
ครับครับ ครับ
12 นาฬิกาตรงนะคะก็ขอเรียนเชิญ แม่ครัวนะคะที่ไปช่วยน้ำท่วม ชุดที่ผ่านมานะคะทุกท่านรวมตัวกันที่ศาลาปฏิบัติธรรมค่ะประชาสัมพันธ์ถึงคณะแม่ครัวนะคะที่ไปช่วยน้ำท่วมชุดปัจจุบันนะคะที่ ไปช่วยน้ำท่วมปีนี้ประชุมรวมกันที่ศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านเลยค่ะ
ครับต่อนะครับ โอบอุ้มแล้วก็ต้องประมาณ ต่อท่านะครับเพราะว่าท่าเราลงยาวนิดหนึ่งจะได้จำท่าได้
มีบุญแล้วนี่
ประมาณ
บารมีจะได้มี จะได้เกิดขึ้น
เริ่มนะครับดูท่าก่อนก็ได้ครับ ปราบเลยครับ เดี๋ยวจะไป คลุมข้างไม่ได้ กางปีกออกนะครับยืดจนให้สุด พยายามทำให้เหยียดตรงให้ได้แล้วก็มือไปอยู่หลังหูให้ได้ถ้าทำให้สุดนะครับแล้วโอบกลับเข้ามา อันนี้มือไม่ชิดกันนะครับแยกออกสองข้างเป็นซ้ายขวาตั้งฝ่ามือขึ้น แล้วดันออกไปตรงๆพลิกข้อมือลงปลายนิ้วเข้าหากันแล้วกางออก ยืดไปให้สุดมือเหวี่ยงไว้ที่ขนานกับขนานเลยแล้วสุดตามอง ตาเงยหน้า จำท่าให้ได้ก่อน
เอาทีละ step
เรียกว่ากล้ามเนื้อกลับพลิกตัวเข้าปรับสมดุล
มันจะคล้ายๆกัน นะสับสน เอาทีละ step
ถ้าจะคล้ายๆกันแต่มันจะเริ่มแยกซ้ายขวาแล้ว จิตมันจะต้องไม่อยู่กลางแล้วมันจะเริ่ม พยายามหาทิศ คอนโทรลให้ได้เริ่มใหม่นะครับ หายใจเข้า กลางปีกออกขึ้นไปเลยตามองตามมือเหยียดมือให้ตรง ยืดให้สุดให้ได้หายใจออก กลางไปจนถึงบริเวณเข่าหรือตำแหน่งไหนก็ได้ครับที่ลมหมด เข้า เข้าแล้วตั้งมือขึ้น ตั้งมือขึ้นบริเวณอกอะครับตั้งเฉยๆก่อนชิดเข้ามานิดนึงก็ได้แล้วก็ดันออกในลมหายใจออก แล้วอันนี้ก็พลิกมือเข้า ยาวเลย
จนไปไม่ได้ แล้วลงอ๋อ
เข้ายาวครับเข้าแล้วก็ออกขึ้นข้างบน ออกขึ้นข้างบนแล้วเข้าดึงลงมา ถึงกลางอกแล้วก็ออกวางบนเข่า อันนี้ตาม ตำราคู่มือนะครับแต่ฝึกจริงอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเอาตามตำราคือเข้านี่ยาวไปด้านหลัง คือมันจะเข้าไปเต็มปอดจนหน้าแหงนขึ้นมองข้างบน เริ่มเข้านะครับแล้วก็ออก ตั้งมือขึ้นในลมหายใจเข้าดันออกไปให้ออก พลิกข้อมือลง อันนี้เข้าหมดเข้ายาว แล้วก็ดันขึ้นที่ลมหายใจออก ดันฝ่ามือขึ้นมาบองตามในมือขนานกันออกแล้วดึงลงมาเข้า พอถึงกลางอกก็ออก
สังเกตสมอง ท่านี้ให้สังเกตสมอง มีปลายหูหรือมีฝ่ามือ
<laughs>
มันยังติดลม ที่ผ่านมาสองท่าที่แล้ว สามท่าที่แล้ว แต่มันกลับเข้ามา โอ้ ปากมามันไม่ได้ใช้เลย มันก็เลยยังมีอยู่ เดี๋ยวคุ้มข้างเดียว คลั่งจริงๆค่ะ
ทำไปให้เรื่อยๆครับท่านี้เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ ฝึกไปเรื่อยๆ
หลวงปู่ท่านไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร เอาคุ้มข้างมาว่า เพราะมันมีหลายอารมณ์ แต่คุณต้องได้อารมณ์ตั้งแต่แรกๆคุณจะรู้ว่าคุ้มข้างยังไง นะ
เริ่มนะครับ หายใจเข้า ออก ต่อได้เข้า พลิกฝ่ามือตั้งนี่ก็คือหายใจเข้าเต็มออกดันออกไปนี่ออก ต่อด้วยเข้า ออก หายใจเข้า แล้วก็ออก เวลาฝึกไม่ชะงักท่าเลยนะครับอิริยาบถเชื่อมไปท่าเดียวกัน เพราะว่าเราใช้ลมหายใจเป็นตัวคุมท่า ว่าช้า เร็ว กระชับ
ไม่งงเนาะ เอาใหม่อีกรอบ เด็กดี
สลับเท้านะครับ
ถ้านั่งเนี่ยนะจะบอกให้ว่าเวลายืนบางท่าก็ทำได้ดี มันเป็นท่า แบบไหนก็ไม่รู้ ตั้งแต่เป็นสารพัน ทำได้หมด จนถึงท่าที่
เริ่มนะครับ ปราบมาร หายใจเข้า ออก เข้า ออก
ใครเป็นตะคริวหน้าท้องไม่ปวด
มือเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวนะครับ เอาเวลากาง เหยียดไปให้สุด
อ่า
มือเหมือนเรายังถืออะไรอยู่นะ
สุดเลย
ไม่พลิกอย่างนี้เหมือนเรายังถืออะไรอยู่ เพราะเวลาเราดึงขึ้นมาเนี่ย
มันมีสองแบบ
มันจะเข้ามาหากัน
มีสองแบบ แบบนี้ก็แบบข้อมือ
มี ที่ฟังมาคือว่าถ้าเรามีก้อนอะไรอยู่ในมือเนี่ย ลงไปมันก็ไหลออก
มันก็ปล่อย
มันก็ปล่อย ก็ต้องรีบเก็บกลับเข้ามาใหม่แต่ถ้าเราถือไว้มันก็อยู่ตลอดเวลา เวลาดันมือออกไปแล้วพลิก หันปลายนิ้วเข้ามาจดกัน หันนิ้วเข้ามาให้จดกันถ้าจดกันได้ เวลาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในกายมันวิ่งมันจะวิ่งเข้าหากันได้ ถ้ามันห่างกันก็คือคุณต้องมีมากพอที่มันจะวิ่งเข้าหากันนะ ถ้ามีไม่พอมันก็เอาชนกันไปก่อนเป็นสติอะไรง่ายๆถ้าเราฝึกสติจริงๆคือ เราลึกรู้ให้มันชนกันก่อนแล้วค่อยเคลื่อนออก ให้มันถึงกันก่อน เหมือนเราขั้วบวกขั้วลบให้ถึงกันก่อนแล้วค่อยดึงออก ฝึกสติคือแต่ละช็อตแต่ละช็อตแต่ละช็อตพอชำนาญมันเกิดอะไรขึ้นมากๆห่างๆกันก็อีกเรื่องหนึ่งละ หลังมือครับอย่างนี้ครับเหยียดไปให้สุดนะครับเหยียดไปให้สุดพอเราค่อยพลิกลงอันนี้ข้อมือละ
มือลง
แล้วก็พลิก นิ้วจบกันนิ้วกลางจบกันแล้วค่อยกางออกยืดไปให้สุด พอสุดท่าแล้วมันตกลงมาเองอ่ะ พอไหล่มันตกลงมาเองหน้าก็แหงนขึ้นเองโดยปริยาย
ศอกตึง ตึงก่อน แล้วก็ย่อลง
เหมือนเราไหว้ห่างๆคุณทำสวยแล้วแต่มันสูงไปนิด เราทำ
ไม่ต้องต่อมือเข้าหากันนะ ลงมาเป็นขนาน
ขึ้นด้านข้างทำสะพานโค้ง
เวลาหมุนมือเนี่ยตั้งมือให้สูงนิดนึง แล้วคุณจะรู้ว่าเวลาเราหมุนมือแล้วมืออยู่ต่ำเนี่ยตั้งเอาแค่เนี้ยเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าอิริยาบถหรือสรีระอะไรมันต่างกันผลมันได้ต่างกัน
แขน ข้อศอกข้อศอก ไม่เน้น แหงน เออ
ถ้าเราผลักไปตรงเนี่ยมันจะดึงจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเลย
ไม่เน้นว่าตรงนี้จะต้อง
เอาเป็นคุณผู้ชายรู้ดีเวลาฝึกชกมวยมันก็ต้องทิ้งหมัดไปตรงๆหมัดปากมานะ
แต่เน้น มันเน้นของ
ถ้าเราลงไปข้างล่างมันก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้เลยก็ได้
ศอก มองต้องม
แ
ทำอย่างนี้เลย
องค่ะต้องมองข้างบน
ค่นั้นก็แค่นั้นก่อน
มันไม่รู้สึกอะถ้าไปข้างบนมันจะยืด มันจะมีแรงสะบัดอะเอ็นขึ้นไป
แล้วลงด้านข้าง กลับมา
ถ้าไปข้างล่างมันก็ไม่มีอะไรเพราะฉะนั้น
คล้ายๆอุ้มมากลับมาอุ้มมาค่ะปลายนิ้วชนกัน
ไปข้างล่างไม่มีอะไร เนี่ย
ค่ะ
จับร่างกาย
แล้วก็ไหว้
พอร่างกายมันดีสมบูรณ์เนี่ยไอ้ปราณหรือสติมันจะรู้ตามมันจะเรียกสติขึ้นมาได้เอง
ห่างๆไหว้ตัวเองอะค่ะ อ่า ยกขึ้นมาตั้งค่ะ ถูกแล้วถูกแล้วยกขึ้นมาตั้งค่ะ
การที่ร่างกายตึงคลายเนี่ยมันเรียกสติขึ้นมาได้
แล้วก็ผลักออกไป
แต่ถ้ามันง่ายๆมันไม่รู้ตัวหรอกมันก็ทำไปเรื่อยๆ
ผลักข้อมือค่ะ ผลักข้อมือ เดี๋ยวนะถูกแล้วล่ะค่ะผลักแล้วก็หมุน
ศอกให้ตึง
อ่า เปิดประตู
ไปจนสุด แล้วทิ้งมือลง
ลงไปโทษนะคะใช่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 ขึ้นด้านข้าง ไว้ห่างๆนะคะประคองลงมาค่ะ ผ่อนคลายลงตักนะคะ มือสองข้างมันจะรีบปล่อยค่ะรีบปล่อยนะคะเพราะว่ามันจะมีลมหายใจประกอบ ไม่งั้นเดี๋ยวจะติด ทุกอย่างมันมีลมหายใจ
ทำเหมือนเด็ก ทำเหมือนเด็ก เด็กๆถาม
ก็ คือ
ไม่เลย
ค่ะตอนนี้มันจะผ่อน
ก็หาข้อมือ
คือมันมีลมหายใจออก
ก็หันไปชน
แล้วก็จะผ่อนคลาย
ชนก่อนเนี่ยชนก่อน แล้วก็ไปอย่างนี้ก่อน
คุณหายใจอย่างอ่อนสวรรค์ได้
ไปให้ไหลไปไม่ได้แล้วแล้วก็ทิ้งลง
ได้อยู่แล้วทีนี้มันได้ประกอบลมไงมันก็เลย พอถึงตรงนี้พอผ่อนคลายจะแปะเลย
เราชอบหักข้อมือเพราะว่ามันได้ข้อมือ ปล่อยมันก็สบายสบาย
หักข้อมือได้ไหม เออใช่ใช่เลยได้ถูกต้อง หัก
พอข้อมือได้
แขนข้อไม่ได้
แขนกลายเป็นแขนข้อ ก็เอายังไงเอาสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน
นี่ก็ตึงแล้วนี่ก็ตึงแล้ว
ตึงอย่างเงี้ย
กลับมาอุ้มอะค่ะคล้ายๆอุ้ม แต่ว่าไม่หลังมือไม่ชนนะคะไหว้ตัวเอง ไหว้ตัวเองหมุนข้อมือยกมาตั้งก่อน ค่ะแล้วก็ผลักออกไป หักข้อมือค่ะ ปิดประตูอ่ะปิดประตู
ชน
เปิดประตู ลงข้างล่างค่ะแอนลงไปข้างล่าง ขึ้นข้างบน ไหว้ข้างบนค่ะไหว้ห่างๆประคองลงมานะคะ
โอเคค่ะ สนุกไหม เดี๋ยวจะต่ออีก
อยู่คุ้มข้าง
ปลายลงตักค่ะ
ข้าง
ใช่
คุ้มข้างนี่อะไร
ถูกต้อง
เดี๋ยวข้างไปปีหน้า
เดี๋ยว เดี๋ยวกระดูกประกอบก็
เรา
เดี๋ยวข้างไปปีหน้า
ไม่เครียดค่ะเพราะว่านี่มันเกร็ง
แน่นอนเลย
เอาเดือนหน้า
กลัวผิดท่า
คุ้มข้าง เราต้องมีเวลาเดินไปกินข้าวก่อนเที่ยง
เวลาข้าง
อ่าใช่ใช่ใช่45แล้ว
คุ้มข้าง เดี๋ยวผมคุ้มข้างบอก ครับดูเลยนะครับหายใจเข้า ออก ลมเดียวเลยนะครับ ศอกอยู่เหนือศีรษะตามองไปที่ปลายนิ้วข้างล่างเข้า ออก
หันหน้ามาทางนี้ค่ะหันหน้ามาทางนี้ค่ะ
เข้า
อ่า
ออก ขวาอยู่บนซ้ายอยู่ล่างนะครับแล้วเข้ากลางแขนนี่เข้า ออก ไขว้มือออก พอมือมาตรงกันแล้วก็เข้าว่ายไป
อันนี้หงายทั้งคู่ค่ะ ขึ้นข้างบน
ออกว่ายมือขึ้นตามองตาม
พนมลงมา
เข้า พอก้มตัวก็ออก ออกออกดูปลายนิ้วนะครับกระตุ้นนิ้วกลางนะครับนิ้วกลางกับนิ้วโป้งกดกันออกหายใจเข้า เข้า เอาหลังมือไปชิดกัน
เอาหลังข้อมือชนกัน
แล้วก็ออก แล้วก็เข้า แล้วก็ออกยาว ปกติท่านี้เราตบมือให้หน่อย ปกติท่านี้เราแนะนำกัน4ช่วงหรือ3ช่วงเอามาต่อกัน ที่บ้านเจ้าพระยาหรือที่ไหนก็ต้องเป็น4ช่วงหรือ3ช่วงเอามาต่อกัน ยาวๆช่วงหนึ่งไม่รู้เรื่องเลยบอกอะไรไปหมด เอาทีละช่วงนะครับเอาช่วงแรกคล้ายๆมันจะคล้ายๆซึมเศร้าคือต้องเป็นช่วงๆถึงจะต่อกันได้ เป็นที ละสเต็ป
เปลี่ยนกัน
นะครับเปลี่ยนเท้า
เอียงเนี่ย ต่างเนี่ยดีเลย
นะครับหายใจเข้ากลางแขนก่อนเราเริ่มต้นที่ท่าว่าหายใจเข้ากลางปีกออก นะครับ แล้วหายใจออกก้มตัวไปด้านขวา เอนตัวลงไปด้านขวา ขวางคุณนะครับ ศอกชิดพื้น หน้ามองไปที่ปลายนิ้วที่พื้นหันศีรษะมองที่ปลายนิ้วที่พื้น ศอก เหนือศีรษะ ชี้ขึ้นศอกชี้ขึ้นศอกแยงที่ฟ้าแหละเหนือศีรษะ แล้วหายใจเข้าคืนตัวกลับมา พร้อมในท่ากลางปีกหายใจออกไปด้านซ้าย ตามองไปที่ปลายนิ้วที่พื้นนะครับตามองไปที่ปลายนิ้วที่พื้น ตามองไปที่มือข้างล่าง นะครับหายใจเข้า คืนตัวกลับมากลางปีก อันนี้คือที่เราแนะนำกันคือเอาแค่นี้ก่อนให้จำให้ได้ก่อน แล้วต่อไปค่อยไขว้มือ ไขว้มือจะเป็นขั้นตอนตามมา อันนี้หายใจเข้านะครับ แล้วก็หายใจออกซ้ายขึ้นบน หายใจเข้า ออกนี่หายใจออกนะครับ เข้า ก้มนี้ออก พอบีบปอดก้มลง หน้าผากชิดพื้นหายใจเข้า นี่ออกนะครับแล้วก็เข้าขึ้นไปใหม่อีกทีหนึ่ง ออกก็จบท่านี้ จำไม่ได้ รับประกันผมก็จำไม่ได้ <laughs> ตอนผมฝึกผมก็จำไม่ได้ตั้งหลายวันถึงจำได้ เอาทีละช่วงนะย้อนกลับมาเอาทีละช่วง เอาทีละช่วง เอาทีละช่วงคือกลางปีกก่อน นะครับแล้วไปด้านขวา ในลมหายใจออกด้านขวาของคุณนะครับขวาของคุณขวาของคุณ ด้านขวาด้านขวาตามองไปที่มือข้างล่างมือที่เท้าพื้น นะครับ ศอกเหนือศีรษะ แล้วก็เวลาหายใจเข้าก็ คืนกลับมากลางปีกทำยังไงก็ได้ค่อยๆคืนกลับมากลางปีก แล้วก็ไปด้านซ้าย แล้วกลับมากลางปีกนะครับหายใจเข้า จำส่วนนี้ให้ได้ก่อน ทีนี้มันมีเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องไปมองมือข้างล่างเราต้องหันหน้าการที่เราจะมองมือล่างได้เราต้องหันหน้าพอหันหน้าถ้า ทำให้ข้างหนึ่งเนี่ยตึง นะฮะศอกเนี่ยดันขึ้น ฝ่ามือหงายดันขึ้นดันไปยังไงก็ได้ให้มันดันขึ้นจนตึงเป็นทั้งเส้น ลองทำอยู่แค่นี้ก่อนกันแล้วกัน ทำยังไงให้ศอกชิดพื้น ตามองที่ปลายนิ้วข้างล่างและศอกหนึ่งเหนือ ดันอยู่เหนือศีรษะครับ หายใจเข้ากลางปีก น้องผู้ชายเวลาขึ้นมาพยายามทำไม่เอาแขนขึ้นมาข้างใดข้างหนึ่งสิเวลาขึ้นมาก็มันต้องถ้าสติเสมอเนี่ยมันต้องขึ้นมาก็กลางปีกเลยอะคุมให้สองข้าง ประมาณนั้นแหละคือคืนมาก็กลางเลยไม่ใช่มือหนึ่งไปวางแล้วตัวขึ้นดันขึ้นมา เราต้องทำสองอย่างสองข้างให้สมดุลกันให้ได้
หันหน้าไปพร้อมกับ วางมือ
ประมาณนั้นนะ
แบะไหล่บนขึ้นนิดนึง ปรับความดันดีนะ
แล้วจะหลับสบายตอนหลวงปู่แสดงธรรม ท่านแสดงธรรมสนุกแต่เราก็หมดแรง
ท่องมานานแล้วเหรอ นานแล้ว
นี่นะครับเลือดลมสูบฉีด เป็นหลักทั้งวิทยาศาสตร์ด้วยเพราะแรงโน้มถ่วงของมือที่เราเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยมันผ่านการดึงดูดของโลก เหวี่ยงเป็นวงกลมตลอดเวลา นอกจากเป็นการบริหารเป็นปกติและเป็นหลักวิทยาศาสตร์
เดี๋ยวปรับท่านิดหน่อยเนี่ยจำท่าได้ พออย่างอ่ะ เหมือนท่า เหมือนท่าที่สอง
ต้องเงยหน้ามอง จริงๆแล้วมองไปนิ้วเราก็ได้ค่ะ
ฝึกพวกนี้นะครับถ้าเวลาเราเคลื่อนตัวเนี่ยอันไหนที่มันออกไปนอกการควบคุมเนี่ยพยายามอย่าให้โดนพื้นถ้าเป็นเรื่องสติแล้วเป็นจิตแล้วมันจะ ไหลไปที่การกระทบ ความเนียนของ ระบบมันจะแกว่ง ให้อยู่ข้างบนตลอด
ได้แต่ว่าถ้าหน้าสูงกว่านี้ก็ดีนะ
เนี่ยท่านี้ถ้าขัดเพชรได้จะรู้เลยว่า ช่วงขาเนี่ยยืดและคลายยังไง เหมือนกับท่า ผ่อนคลายเยบทถ้าขัดเพชรแล้วมีผลเยอะ
แต่ที่เขาอยู่ห่างตัวไปหน่อยนึง ศอกอยู่ห่างตัวไปหน่อย ไม่ใกล้ไม่ไกลไกล ใกล้จะสวยแล้วนะศอกมันไกลไปหน่อย ถ้าทำหน้ากระจก คุณจะเป็นเร็วเพราะคุณจะรู้ว่า สวยแค่ไหน
ศอกเวลาลงไปครับเข่าอยู่ตรงไหนอ่ะขนานกันให้ได้มุมนั้นอ่ะแล้วผลของร่างกายจะสูง สมมติว่าเข่าผมอยู่บริเวณ ที่นั่งเนี่ยนะครับศอกให้ลงประมาณเนี้ย ถ้าไปยืดมันก็ คลายตัวนิดเดียวก็นอนแล้วสบายไปหน่อยนะครับ พยายามให้อยู่ประมาณบริเวณเข่าเนี่ยมุมอย่าให้กว้างหรือแคบกว่านั้นสักเท่าไหร่ถ้าได้ประมาณนั้นนะครับได้ประมาณนั้นเนี่ยคุณจะรู้ว่าร่างกายยืดได้ผลเต็มที่มีผลของการยืดการโครงสร้างเต็มที่ มันมีฐานมาจากคำว่ากายสมดุลนะครับมุมไหนที่ได้ผลถ้าแคบไปมันก็ลงไม่ได้เพราะมันชิด ไกลไปมันก็ ง่ายไปนิดนึงหรือไม่ได้ผล
ไอโอกินเยอะเอว เอวใช้ด้านข้าง
เขาเรียกว่าต้นเหตุของความอ้วนมาจากด้านข้างๆมันต้องท่าเนี่ย สำนึกบาป คารวะแผ่นดินสำนึกบาปแล้วก็ท่าเนี้ย นะครับเริ่มหลวงปู่ให้มองที่มือล่างพอฝึกไปได้ที่เคลื่อนคอได้แล้วมองมือบนมองนิ้วข้างบน เริ่มสุดที่ท่านสอนเนี่ยท่านให้มองปลายนิ้วข้างล่าง พอฝึกแล้วขยับกายหันหน้าได้แล้วให้มันมองเงยหน้าขึ้นอีกนิดมองปลายนิ้วข้างบน แต่ทั้งนี้ศอกต้องอยู่เหนือไหล่ไอ้ศอกต้องอยู่เหนือศีรษะ โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวคืนกลับมาไม่ได้นะอย่าไปดึงแรง นะครับ ต่อไหมไม่ต่อแล้วมั้งป้านะ 10.1 จบแล้วนะครับ 10.1 เที่ยง นะครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาของการ ฝึกสมาธิพระโพธิสัตว์อันเป็น หนึ่งในวิชาที่หลวงปู่รังสรรค์จากมหาสติปัฏฐานสี่ โดยแยกสามบัพพะหลักคืออานาปานสติบัพพะ อริยบทบัพพะและสัมปชัญญะบัพพะ มาเป็น หลักในการรังสรรค์วิชานี้ขึ้นมา ขณะที่ท่านฝึก ที่ท่านรู้เข้าไปภายในกายตัวเองหรือรู้อิริยาบถตัวเอง ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม ก็ขอ ให้ท่าน ระลึกรู้อารมณ์ช่วงนั้นนะครับ
วันนี้ก็แค่นี้นะคะ เรามาร่วมกันถวายบุญ แด่องค์สมเด็จพระญาณสังวร พระสังฆราชของเรา แม้ว่าจะเป็นอดีตไปแล้วก็ตามพวกเราก็ยังระลึกถึงพระองค์ท่าน ผู้เปรียบเสมือนธงชัยแห่งพุทธศาสนาขององค์พระศาสดา เราหันไปทางพระรูปของท่านนะ พวกเกล้ากระหม่อม ขอถวายบุญกุศลที่พวกเกล้ากระหม่อมทั้งหลาย ได้นำมหาสติปัฏฐาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านองค์หลวงปู่พุทธอิสระ ขอถวายบุญนั้นแด่พระองค์ท่าน ขอพระองค์ท่านสู่สัมปรายภพอันวิเศษสุด ตามปณิธานของพระองค์ท่าน ด้วยเถิด กราบ กราบ ก็ขอน้อมอนุโมทนากับทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้พวกเราได้มาแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ที่นำมหาสติปัฏฐานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยผ่านองค์หลวงปู่พุทธอิสระ ขอบุญนี้สนอง ตอบแทนพระคุณ องค์หลวงปู่ผู้รู้ผู้ประเสริฐของเรา ด้วยการเปล่งสาธุ และเปล่งสาธุกับข้าพเจ้า3 ครั้งเพื่ออนุโมทนาและอโหสิกรรมต่อกัน
สาธุ สาธุ
ขออุทิศผลบุญนี้ให้สัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุข สัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์ ทุกเมื่อเทอญ กราบลาพระกันนะจ๊ะ
ไอ้ลูกตาจะอะไรไปอะสิ เหรอ